คุณยายอยู่ฝังไว้ข้างในนู่นนะคะ อ๋อ นี่เหมามาเลย
อร่อยมากด้วยฉ่ำ
อันนี้ไก่นะคะ เมนูอะไรบ้างคะโดซิโยขึ้นอ่ะนี่สวยไหม บ้านน้าชัย ห้องน้ำไม่มีประตูนะคะราชภูมิเดชสวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เราก็ มาที่นะคะ มาที่ไหนคะมุสือ
สุสานหมอ
สุสานอาหมอนะคะ สุสานของ
ยาย
ยายยายเหรอ
ยาย
ยายนะคะก็คือเป็นแม่ของน้านั่นเองนะคะ มาถอนหญ้าที่สุสานนิดหน่อยนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูบรรยากาศนะคะ แล้วก็ตรงเนี้ยที่สำคัญนะคะ มีสวนส้มด้วยนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูแล้วก็ตรงนี้ใช่มีภูเขาสวยมากแล้วก็มีแบบโอ้โหสวยมากเลยนะ เดี๋ยวกินข้าวด้วยกันนะคะทำกับข้าวมาจากที่บ้านแล้วนะคะ สวัสดียามเช้านะคะ เมื่อกี้ลืมนะคะ <laughs> นี่ตรงนี้ที่ปลูกข้าวโพดไว้นะคะ ก็คือเป็นเอ่อคุณยายซื้อไว้นะคะ คุณยายซื้อไว้แล้วก็คุณยายก็อยู่ข้างในเนี่ยแหละนะคะ คุณยายอยู่ฝังไว้ข้างในนู้นนะคะ เดี๋ยวเข้าไปเนาะ แล้วก็อันนี้นะคะจะเป็นสวนส้มนะคะ ของคนอื่นนะ ไม่ใช่ของเรานะคะ จะบอกว่าส้มแบบดกมากนะคะ เดือนธันวาใช่ไหมอ่ะ ก็เลยแบบ ใกล้แล้วนะคะ นี่ พระอาทิตย์ก็คืออันนี้แล้วนะคะ เริ่มแบบแรงขึ้นเรื่อยๆแล้วนะ ดูบรรยากาศนะคะ นี่ อันนี้มายังไม่ครบนะคะ เดี๋ยวค่อยๆรอไปก่อน เรามาคนแรกเลยค่ะ เดี๋ยวพาไปอันนี้นะคะ ข้างในเนาะ ดูข้าวโพดดิ สมบูรณ์มากเลย นี่นะคะ
哦，那萨拉妈妈嘞，不接你干嘛还？你可。
สุสานนะคะนี่ คุณยาย ฟ้าเขียว ฟ้าเขียว ดูดิ ฟ้าเขียว <laughs> สะดุดตามากเลยอ่ะ ดูดิ แต่ละลูกเป็นฟ้าเขียวค่ะ นี่ นี่ กระดึกกระดึกกระดึกน้อยแต่ละลูกนะคะ นี่ อือหือ อากาศดีมากเลย คนที่ปลูกฟักเขียวนะคะ <laughs> อันนั้นเตี้ยจี เขาลดที่เดือล่ะ
嗯，都地头往要火啊！
อ๋อ เป็น
哎呦，好紧啊喏！
เป็นสายพันธุ์นี้นี่เองนะคะ คิดว่าทำไมลูกเล็ก
哦，地方你要地要地铁过来站站没啊？
นี่ อ๋อ โอ้มีเยอะมากเลยนะคะ ตามรั้วนะคะนี่
我毛个我和了和了。
แล้วแล้ว
萝卜。
กินไปก่อนแล้วนะคะ ลองท้องนะคะ ลองท้องค่ะ อันนี้ไก่นะคะ น้าสาวต้มมา โอ้โห อร่อยมากเลย สุดยอดเลยค่ะ นี่เด้อ ไก่ตัวเดียว สวัสดีครับ สวัสดีครับ อือหือไปไหนไปไหนไปไหนสุดหล่อท่านไหล สุดหล่อท่านไหลไปไหนครับ <laughs> สวัสดีค่ะ ว่าปลามาด้วยเหรอ
ทำไมยามปิ้งที่นี่อ่ะให้ทุกคนกินเหรอหรืออะไร
ใช่ใช่ซื้อ แต่ไม่ให้เราซื้อกินนะ เพราะว่าเราซื้อมาสาย <laughs> เจ๊คนสวยมาแล้วนะคะ ชื่ออะไรคะ
ชื่อแอร์ค่ะ แม่แอร์ ชื่อมีแอร์
อาจจะขอล้างอ่าผ้าอาขานะคะ
<laughs> ยังไม่จบเลยเธอ
เออยังไม่จบ
เสื้ออาขาไม่ได้ใส่มานะวันนี้
อ่าวันนี้ไม่ได้ใส่มานะคะ เอากินเนื้อไม่พอนะเอาข้าวโพดมาด้วย น้าใส่คนนี้นะคะนี่ดู กินไม่ได้แล้วมั้งแข็งแล้วมั้ง พระจันทร์ดูเลย เห็นน้องจ้ะออกมาเคยดีแล้วมีแนวหรอ
สุแล้วเหรออันนี้อันนู้นอ่ะ
โอ้ได้แล้วซื้อเออใกล้จะแก่แล้วนี่ นี่เอามาปิ้งเอามาเผาด้วยนี่
ใส่กระเทียมก็ได้ที่นี่ตัวอะไร แล้วก็รสดีเนาะ
เรือห่อเรือห่อ
นี่แย่จริงเลย
这老这啥了？
那那不要吃，去那么带客，就是回家是嘛？啊，没小鸡我小去没得，没得就他讲是没带的。
หอม ร้อนร้อนแดดก็ร้อน <laughs> ข้าวโพดก็ร้อน สุดแล้วนี่
อย่าแล้วบาพอบ่มีหมูกังเอา
嗯，这พอบ่那么就行了。我们比较好不？
คนไหน
咋接？
ก็นี่ไง
เราเว้ยหมูงาลงอะไร
เ
เดี๋ยวเรา
มาดูหัวสิญญางานกว่าว่าเรื่องนู้นเจ๊ที่กว่า
เออ มาสิญญาเมียเรา เนื้อที่ยังไม่ใช่
เจออ่ะ
เออเดี๋ยวก่อน
แท้
ใช่เอามาอยู่
หมดแล้วมั้ง
อายุอายุได้กันนะอายุสาระบุ เออน่าหลานสะพ้ายเออหลานสะพ้าย
แกนที่เขาทิ้งไว้เหรือเห็นเหรือ
สาวกินเลยกินเลยสาวมันต้องมาสั่งมัวแล้วบ้านเนี่ยสาว
ตอนนี้ก็รวมตัวกันถ่ายรูปนะคะสักรูปหนึ่ง
สวยอยู่นี่
อ่ะ
ไปอยู่แล้วใคร อะไรตะขาบที่ไหนไม่มี
เอ้ยกันละเอ้ยอะไรไปเด้อ
อันนี้ซื้อโลเท่าไหร่
ยี่สิบหกเป็นตะกร้านะ ซื้อเป็นตะกร้านะ
ซื้อเป็นตะกร้าเหรอ
เออ
ตกโลละยี่สิบหกเนาะ
อ่ะ
อ๋ออันนี้เหมามาเลยนะคะ
อร่อยมากเลยพี่ปูเล่อร่อยอร่อย
จากสวนเมื่อกี้ที่ถ่ายให้ดูนะคะ นี่ เมื่อกี้ถ่ายให้ดูแล้วตอนที่อยู่ที่นู่นนะคะ แต่ก็ไม่ไม่ไม่ได้เห็นอะไรนะ ไม่ได้กินไง
ตัวเองอ่ะ
นี่ใส่น้ำผึ้งเนาะพี่เนาะ
เออใส่น้ำผึ้งส้มใส่น้ำผึ้ง
อืม
อยู่ขึ้นอย่างเดีย
อร่อยอยู่ อร่อย
อร่อยมากด้วยฉ่ำมันฉ่ำ
เนี่ยแม่จะซื้อเพิ่มอีกสี่ตะกร้า
ค่ะมากับสาวๆนะคะ คอกาแฟค่ะเนี่ย คอกาแฟเมนูอะไรบ้างคะ
อเมค่ะอเม
นี่
เย็นค่ะ
นี่ส่วน
กระเป๋าสวยๆ
ส่วนเราก็ <laughs> นมสดนะคะ อันนี้ร้านอะไรนะอุ้ยอาคา
อาคา Coffee House
Coffee House นะคะนี่ครั้งแรกเลยนะ อันนี้ร้านเปิดใหม่ด้วยนะคะนี่กระเป๋าอาคาสวยไหมคะนี่ค่ะ
ฉันจะจะเบิ้ลกาแฟแก้วที่สองแล้วนะเนี่ย
อืม
นี่สองก็อย่างนี้ปกติกินสอง
อืม
สองแก้วไง
อืมโดมาบ่
เครื่องพัน
โดสิยขึ้นอ่ะนี่น้าชายเลี้ยงนะคะน้าชายหายไปไหนแล้วไม่รู้อะกลับบ้านก่อนแล้วเดี๋ยวพาไปดูบ้านน้าชายด้วยนะอืม
อาร์ตมาก
โกโก้
เป็นไงบ้างแม่ อร่อยนะคะนี่เดี๋ยวขึ้นมา
เดี๋ยวขึ้นมา
อร่อยนะคะน้าชายน่ะมาเลี้ยงแล้วก็หายไปไหนแล้วไม่รู้นะคะตอนเช้านี่น่าน่าจะสวยมากเลยตรงเนี้ยพระอาทิตย์พอรู้ว่ามีแนว
ไปค่ะ
มาจ้วงเอาเสียวแล้วเดี๋ยวจะพา เออ จะพาไปบ้านน้าชายนะคะ อันนี้ก็จะเป็นร้านคาเฟ่อยู่ตรงหน้าบ้านนะคะ นี่ นี่สวยไหม สวยมากเลยนะคะ นี่ร้านแบบน่ารักมากใช้ไม้หมดเลยนะคะ บ้านน้าชาย <laughs> นี่ อันนี้บ้านน้าชายนะคะ แล้วก็ร้านกาแฟก็อยู่ตรงนี้นี่เองจ้า นี่ อืม นี่ ข้างในนะคะ ข้างล่าง ธรรมชาติจริงๆ <laughs> นี นี่นะคะ
เออคือนี้มีชายจะยี่ก็กระปายหมด
เอาแล้วเตียงที่ลอยได้ไปไหนหมดแล้ว
อ๋อเก็บแล้ว
น่าใช่ค่ะ
ก็ป่านใน
เดี๋ยวพี่เปิดไว้เดี๋ยวนะ
ว่าเออห้องเก็บเสียงห้องคาราโอเกะเก็บมา
ห้องน้ำไม่มีประตูนะคะ
หนาวลูกค้า
ห้องน้
อันลูกค้าของที่ค่อยอุ้มงานแล้วช่วงนี้ฉันได้นี้ถามแม่ให้โดนแล้วนะเม็นเม็นอ่ะว่ะไม่ชาเดือดร้อนถามไม่ได้หรอก
เออ
ฉันได้นี้ไม่ได้ถามอะไรอยู่หมดถือฉันได้นี้ถามอย่างนู้นไงว่ะ
呀，阿毛阿布我我我买的阿布后不得些做，阿布得些阿毛。
你将来。
哎呀，有个嘞。
哦哦。
要碰得没？
ำโอ้ย
เออบอกเราจะแล้วผมมองไหม
มาแล้วเจ้าอ่ะโอ้ยใช่เออเดี๋ยวอุซุมิสวงอ่ะ หลังจากนี้ก็เดินทางกลับเชียงรายแล้วนะคะ ตอนนี้ก็อยู่ที่ ซาเจนะคะ หมู่บ้านซาเจนะคะทุกคนค่ะ ตอนนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบายค่ะ
强唔叫唔叫。